เก้าอี้สีเหลืองตัวนี้นะคะทำอย่างไรนั้นนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ไปตั้งค่าหน่วยก่อนนะคะ ไปที่เมนู Windows ค่ะ ไปที่ Model Info เราจะตั้งค่าเป็นหน่วยเซนติเมตรนะคะ ไปที่ Unit ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเซนติเมตรนะคะ จุดทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ แล้วก็กากบาทออกไปนะคะ เก้าอี้สีเหลืองตัวนี้นะคะ ขอลบก่อน แล้วเราไปสร้างพร้อมๆกันเลยค่ะ เลือก Select ลากคลุมนะคะ แล้วกด Delete ที่แป้นพิมพ์นะคะ ให้เราดูมุมนะคะ View นะคะที่นะคะ Front นะคะ เคลื่อนมานิดนึงนะคะ ไปที่คำสั่ง Rectangle นะคะ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นนะคะ เริ่มที่จุด Origin นะคะ ลากขึ้นมาให้เป็นเส้นสีเขียวนะคะ กำหนดค่าที่ ยี่สิบสาม นะคะ คอมมา สามสิบเจ็ด นะคะ กด Enter นะคะ เราจะได้สี่เหลี่ยมแนวตั้งแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ขยับ ซูมอินเข้าไปใกล้นะคะ ไปที่คำสั่ง to point นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะทำให้เก้าอี้เราขาโค้งนะคะ มาที่มุมนะคะ จุดที่หนึ่งมาจุดที่สองนะคะ ให้เป็นเส้นสีแดงแบบนี้นะคะ เส้นสีแดงแบบนี้พอดีนะคะ คลิกหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นใช้ยางลบนะคะ ลบเส้นนะคะ แล้วก็ลบเส้นนี้นะคะ ออก เราจะได้แกนนะคะ ขาเก้าอี้นะคะ จากนั้นมาที่คำสั่งนะคะ ไคเคิลนะคะ วาดวงกลมรัศมีนะคะ หมุนนิดนึงนะคะ ให้เป็นเส้นนะคะ สีน้ำเงิน แป๊บนึงนะคะ ให้เป็นเส้นสีน้ำเงินนะคะ ถ้าแบบนี้ไม่ใช่นะคะ อ่า เราทำใหม่กด คอนโทรล แซด นะคะ ให้เป็นเส้นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ขนาด ศูนย์จุดเก้า เซนติเมตรนะคะ กด Enter แบบนี้นะ จากนั้นนะคะ ไปเลือก Select ลากทั้งหมดนะคะ จากนั้นไปคำสั่งนะคะ Follow นะคะ คลิกที่พื้นที่ที่เราวาดรัศมีวงกลมนี้ไปเมื่อกี้นะคะ เราก็จะได้ขาเก้าอี้แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะทำเพิ่มอีกสามขานะคะ ไปที่ Select นะคะ ดับเบิลคลิกที่ขาเก้าอี้นะคะ ไปเลือกนะคะ Rotate นะคะ เพื่อที่ จะกำหนดให้ Copy ขาเก้าอี้หมุน เก้าสิบ องศานะคะ คลิกที่จุดศูนย์นะคะ ลากมานะคะ ให้ตรงนะคะ จากนั้นนะคะเราเคลื่อนขาเก้าอี้พร้อมทั้งกด Ctrl ที่แป้นพิมพ์นะคะ ซี ที อาร์ แอล นะคะ มุมซ้ายล่างสุดนะคะ กดค้างไว้จะเป็นการ Copy ขาเก้าอี้นะคะ แล้วเราอย่าเพิ่งกด คลิกนะคะ ให้ใส่ก่อนว่าเราจะให้ตั้งกี่องศา เก้าสิบ องศานะคะ แล้วค่อยกด Enter ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นยังไม่กดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใส่นะคะ ดอกจันนะคะ ดอกจัน พิมพ์ดอกจันนะคะ สามนะคะ เราจะเพิ่ม สาม ขานะคะ ดอกจันก็คือทำการ Copy นะคะ ตอนนี้เราก็ทำการ Copy นะคะ พิมพ์ดอกจันนะคะ สามนะคะ กด Enter นะคะ ไม่ได้นะคะ เราต้องพิมพ์ใหม่นะคะ ดอกจัน สาม แล้วกด Enter ห้ามเคลื่อนเมาส์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ กด Enter นะคะ เราก็จะได้ขาเก้าอี้เพิ่มมาแล้วนะคะ เป็นทั้งหมดสี่ขา นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เลือก Select นะคะ ทั้งหมดนะคะ เลือก Select ทั้งหมด เลือกให้คลุมทั้งหมดนะคะ แบบนี้นะคะ คลิกที่ คลิกขวาที่วัตถุนะคะ เลือกนะคะ Intersect Face นะคะ แล้วก็ With Model แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะทำที่นั่งเก้าอี้วงกลมนะคะ เราก็จะเลือกที่ ไคเคิลนะคะ สร้างรูปวงกลม เราต้องดูแนวแนวการสร้างโดยจุดกึ่งกลางซูมเข้าไปนะคะ ให้ลากนะคะ เป็นเส้นเส้นสีน้ำเงินนะ ต้องเป็นเส้นสีน้ำเงินนะ อ่า เป็นรัศมีเส้นสีน้ำเงิน ถ้าเป็นสีดำอ่ะ ถ้าเป็นสีดำจะเป็นยังไงนะคะ ให้ใส่รัศมี ยี่สิบ เซนติเมตร กด Enter เห็นไหมคะ มันจะเอียงเห็นไหมคะ ถ้ามันเป็นเส้นสีดำคือมันยังไม่ตรงแกนนะ เห็นไหม เนื้อผิวตรงนี้ก็จะปรากฏขึ้นมานะคะ กด คอนโทรล แซด ยกเลิกไป นะคะ ให้เป็นเส้นสีน้ำเงินนะคะ เราหามุมให้ดีนะ ไปที่แกน เห็นไหมคะ มันจะเป็นเส้นสีน้ำเงิน เราดูตรงนี้ค่ะ ว่าไคเคิลของเราเป็นสีน้ำเงินหรือไม่ ถ้าเป็นสีดำแสดงว่าเอียงนะคะ เราจะต้องดูให้เป็นเส้นสีน้ำเงินนะ อันนี้สีน้ำเงินไหมยัง นี่น้ำเงินแล้วนะคะ เราจัดมุมให้ดี สักเล็กน้อย อย่างนี้เอียงนะคะ เข้าไปใหม่นะ ซูมเอาหน่อย หรือไม่เรามามุม ไอ โซ อ่ะ มุม ไอ โซ หมุนนิดหน่อยนะคะ เป็นเส้นสีน้ำเงินแล้วนะคะ แล้วเราก็จึงลากนะคะ แล้วใส่ค่า ยี่สิบ เซนติเมตร กด Enter ค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะไม่กินเนื้อขาเก้าอี้แล้วนะคะ เพราะว่า พื้นที่นั่งของเรา ได้ตาม แกนนะคะ จากนั้นละนะคะเราจะใช้คำสั่ง push through นะคะ ดึงขึ้นมานะคะสามเซนติเมตร พิมพ์สามกด enter นะคะ จากนั้นนะคะให้ทำการเลือกคำสั่ง select นะคะ ดับเบิลคลิกนะคะ ให้เป็นสีน้ำเงินทั้งหมดนะคะ คลิกขวานะคะ แล้วเราก็เลือก Mark Group นะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะใส่สีที่เราต้องการนะคะ ขอเลือกเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วเทสีเหลืองลงไปแบบนี้นะคะ เลือกคำสั่ง select ค่ะ เลือกทั้งหมดนะคะ เพื่อเราจะให้ชิ้นงานทั้งหมดเป็นชิ้นงานเดียวกันนะคะ โดยการคลิกขวานะคะ แล้วก็ make group นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เก้าอี้มุมโค้งนะคะ ที่เราปั้นมาเมื่อกี้นะคะ ถ้าเราอยากได้เก้าอี้สองตัวนะคะ ก็ดับเบิลคลิกนะคะ เลือก select ดับเบิลคลิกทั้งหมดนะคะ หรือเลือกลากคลุมก็ได้นะคะ แล้วกด Ctrl Copy Ctrl C Copy Ctrl V เราก็จะได้เก้าอี้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะทุกคน